ท่านนะครับ ก็อย่างที่ท่านเกริ่นไปนะฮะก็คือบริษัทกลางครับเป็นบริษัทเอกชนนี่แหละฮะแต่ว่า เป็นบริษัทซึ่งรัฐบาลเป็นคนจัดตั้งนะฮะถ้าพูดง่ายๆก็คือเวลาซื้อรถเนี่ยมามันต้องออกทะเบียนอะไรพวกนี้มันต้องทำพรบใช่ไหมครับ ในเมื่อการทำพรบตั้งแต่ปี35นะฮะที่มันมีปัญหานะครับก็คือลักษณะว่าถ้าท่านไปทำพรบไว้นะฮะถ้าไม่มีสาขาในพื้นที่ เวลาเข้ารักษาใช่ไหมครับ พอเข้ารักษาปั๊บเนี่ย โรงพยาบาลเรียกเก็บค่ารักษาขึ้นมาปั๊บนะฮะ ท่านจะไปติดต่อที่ไหนนะครับในเมื่อบริษัทเขาไม่มีสาขาในพื้นที่ก็คือไม่มีในเมืองพลหรือไม่มีที่ขอนแก่น อย่างเกินๆง่ายๆก็คืออย่างเช่นบริษัท ของ บริษัทส่งเสริมใช่ไหมฮะซึ่งขายในพื้นที่แล้วก็ล้มไปแล้วนะฮะบริษัทส่งเสริมซึ่งล้มไปนะไม่ใช่ว่าเขาเจ๊งนะฮะ เป็นบริษัทซึ่งไม่ได้ทำตามนโยบายของภาครัฐก็คือการส่งเงินสมทบแล้วก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับเงิน เวลา เรียกระดมทุนนะฮะก็คือเขายกเลิกเฉยๆแต่เงินเขาเยอะอยู่นะฮะถ้ามันมีเอกสารเกี่ยวกับของบริษัทส่งเสริมอยู่ก็สามารถยื่นได้อยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่ให้ขายแล้วคือเขายกเลิกไปนะฮะปิดบริษัทไปแล้วนะฮะ อย่างที่ท่านวิทยากร เกริ่นไปบอกว่าบริษัทกลางจะตั้งขึ้นมายังไง ก็คือลักษณะมันเป็นลักษณะนี้ฮะก็คือเวลานะฮะท่านจ่ายค่ารักษาไปแล้วไม่มีเวลาจะไปเบิกที่ไหนนะฮะ อย่างที่ขอนแก่นนะฮะหรือบริษัทส่งเสริมซึ่งล้มไปแล้วเนี่ย ท่านสามารถมายื่นเอกสารนะฮะแนะนำชาวบ้านมายื่นเอกสารที่บริษัทกลางได้นะฮะเพราะว่าบริษัทกลางสามารถ จ่ายค่ารักษาพยาบาลทุกบริษัทได้นะฮะ ซึ่งรัฐบาลตัวนี้จะตั้งขึ้นมาพวกก็เลยเห็นว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในเมื่อนะฮะมีการตราพระราชบัญญัติ ผู้ประสบภัยจากรถขึ้นมาบอกว่ารถทุกคันต้องทำพรบใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลาจ่ายค่ารักษาไปแล้วนะมันมีปัญหาว่าการเบิกคืนนะฮะ เบิกคืนอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเตรียมเอกสารไม่ทัน ซึ่งจะต้องรีบออกจากโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลต้องเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลอย่างเงี้ยครับมันมีปัญหาตัวนี้ต้องวิ่งเข้ากรุงเทพใช่ไหมฮะเงิน 1,000-2,000 บาทไปเบิกค่ารักษาคืนอย่างเงี้ยก็ คงไม่คุ้มใช่ไหมครับเนี่ยบริษัทกลางก็คือมาจ่ายเงินแทนเขานะฮะมายื่นที่บริษัทกลางนะฮะ ในอีกส่วนหนึ่งนะฮะในปี57นะฮะซึ่งผมอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะฮะ ไปประชาสัมพันธ์ช่วยด้วย ช่วยทางบริษัทด้วยช่วย คือช่วยองค์กรของพวกประกันภัยนี่แหละ ก็คือไปอธิบายนิดนึงว่าในปี57นะฮะเขาจะเพิ่มค่ารักษาเบื้องต้น จาก 15,000 เป็น 30,000 นะฮะ 30,000 บาทนะครับ เวลารถไม่ทำพรบนะฮะ เกิดเหตุมาปั๊บเนี่ยเข้าโรงพยาบาล อย่างเข้าโรงพยาบาลพล refer ไปโรงพยาบาลขอนแก่นนะฮะ โรงพยาบาลพลอาจจะไม่เรียกเก็บค่ารักษา แต่ว่าไปหนักที่ขอนแก่นนะฮะ ก็คือโรงพยาบาลพลอาจจะเกรงใจว่าเป็นคนบ้านเดียวกันหรือเป็นชาวบ้าน กลัวมาร้องเรียนใช่ไหมครับแต่ถ้าเข้าไปโรงพยาบาลขอนแก่นเมื่อไหร่ฮะท่าน ถ้ากระดูกหักเนี่ยผ่าตัดขึ้นมาปั๊บไป30,000เห็นเลย นะฮะท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเกิดเหตุมาปั๊บเนี่ยกระดูกหักแขนหักอย่างเงี้ย นะฮะ ผ่าตัดทีเป็นหมื่น ค่ารักษาเนี่ยอย่างต่ำครับต่อคน 30,000 บาทนะฮะ ถ้าไม่มีพรบนะฮะต่อไปเนี่ยโรงพยาบาลเรียกเก็บทันทีนะครับ บอกชาวบ้านด้วยว่าเขาจะเรียกเก็บไงใช่ไหมครับก็คือเขาจะเรียกเก็บจากกองทุนนะฮะ กองทุนก็จะมีหนังสือมาหาเจ้าของรถนะฮะว่าคุณไม่ทำพรบ ทีนี้กองทุนจะจ่ายค่ารักษาเบื้องต้นไปแล้ว ให้กับโรงพยาบาลซึ่งยื่นเบิกเนี่ย30,000 บาททั้งสองคนก็60,000 บาทใช่ไหมครับ ลงไปสองคน60,000 บาท โรงพยาบาลพลอาจจะไม่ยื่นเบิกอาจจะไม่ได้เพราะเกรงใจแต่ขอนแก่นเนี่ยโทษทีเขาอยู่ในจังหวัดเขาไม่สนใจนะครับพวกนี้เขาอยู่พื้นที่ไกลอยู่แล้ว ไม่ต้องเผชิญกับชาวบ้านโดยตรงใช่ไหมครับ พอเรียกเก็บมาปั๊บจะมีหนังสือมาเรียกจากเจ้าของรถว่าคุณจะต้องไปจ่ายเงินสมมติว่า สักคนหนึ่งก็แล้วกันว่าแขนหักขาหักเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลไปสูงหน่อย30,000 บาทนะฮะ พอ30,000 บาทเขาเรียกเก็บมาท่านไม่จ่ายเจ้าของรถไม่จ่ายเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วครับถ้าเขาไม่จ่ายนะฮะเราไปคุยกับชาวบ้านอยู่คุณไม่จ่ายไม่เป็นอะไร แต่ถ้าคุณมีทรัพย์สินนะครับ เขาจะสืบทรัพย์ท่านว่าท่านมีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าครับมีที่ไร่ที่นาอย่างนี้นะครับ โทษทีเขาอายัดทรัพย์ท่านทันทีนะฮะท่านไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เลยในพื้นที่ของท่านเลย10 ปี 20 ปีเขาไม่ได้สนใจนะฮะถ้าท่าน วันนี้เดือดร้อนมาปั๊บเนี่ยจะไปขายบอกว่าเอาที่ไปจำนองจำนำไม่ได้ ท่านจะต้องจ่ายเงินคืนที่คปภ.นะฮะ บอกชาวบ้านนิดนึงเพราะว่าค่ารักษามันจะสูง ทางเราไม่สนใจหรอกฮะคือคุณไม่ทำคุณก็เดือดร้อนคุณ แต่ถ้าทำไปแล้วเนี่ยบริษัทกลางก็คล้ายๆว่าเป็น เจ้าหนี้ของบริษัทเลยใช่ไหมฮะก็คือ คุณมาบังคับบริษัทให้จ่ายได้ถ้าเป็นความถูกต้องนะฮะแต่ถ้าไม่ถูกต้องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่าคุณมาฉ้อโกงอะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะก็คือปีหน้าครับก็ถ้าไงฮะให้ท่านนะ ในกลุ่มของเราเนี่ยไปอธิบายให้ชาวบ้านเขาฟังด้วย ทำไปเถอะรถไม่มีพรบรถไม่มีทะเบียนไม่ได้ต่อทะเบียนขอให้มีเลขคอไม่มีคอโอ้เลขคอเขาทำทะเบียนเขาต่อพรบได้อยู่แล้ว ท่านจะไม่ทำทะเบียนต่อทะเบียน10-20 ปีผมไม่ว่า ขอให้รถท่านสตาร์ทติดไปใช้งานนะฮะ ไปใช้งานก็สามารถทำพรบได้นะฮะ มันนิดนึงนะฮะเพราะว่า ถ้าเรานำส่งโรงพยาบาล ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้ท่านนะฮะบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับรถให้ทางโรงพยาบาลด้วย เพื่อว่าเวลาเจ้าหน้าที่พรบนะฮะเขาไปบันทึกข้อมูลการบาดเจ็บนะฮะว่าเกิดจากในรถอะไรนะฮะ ทะเบียนอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นข้อมูลในศูนย์กลางก็คือ สามารถถ้าบันทึกข้อมูลเข้าไปปั๊บเนี่ยถ้ารถคันนั้นมีพรบ มันจะโชว์ทันทีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็สามารถดำเนินการต่อ เรื่องเกี่ยวกับ การยื่นเอกสารได้นะฮะ อย่างทะเบียน1 2 3อย่างเงี้ย โรงพยาบาลคีย์ข้อมูลเข้าไปใช่ไหมครับ พอดีไปชนกับข้อมูลของบริษัทกลางว่ารถคันนี้มีพรบเจ้าหน้าที่สวัสดิการพรบเขาเห็นแล้วที่โรงพยาบาลแล้วก็สามารถดำเนินการว่าคือเตรียมเอกสารไม่เยอะนะแค่สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะก็สามารถดำเนินการต่อเรื่องในการรักษา ให้ได้ ก็อธิบายให้ชาวบ้านฟังนิดนึง ในส่วนที่ผม อยากแนะนำตัวนี้เราก็คืออยากปีหน้า หนักจริงๆนะ หนักจริงๆก็คือชาวบ้านจะเดือดร้อน ไปอธิบายเขาฟังเข้าใจนะไม่ใช่ว่าบริษัทอยากได้เงินนะฮะ ก็คือบริษัทไหนที่รับพรบรถมอเตอร์ไซค์และขาดทุนอยู่แล้วท่านก็ อย่างรถชนนะฮะท่านก็เห็นนะครับประกันชนแทบซ่อมไม่ได้คนก็ยังไม่เจ็บถ้ารถมอเตอร์ไซค์ล้มนิดเดียวใช่ไหมครับเจ็บแล้ว ไม่มีบริษัทไหนต้องการอยากจะรับ แต่ว่าถ้า ล้มมาแล้วมีพรบเราก็จะใช้สิทธิพรบต่อไปนะก็เป็นการบรรเทาช่วยภาครัฐช่วยโรงพยาบาลไปด้วยนะครับว่าไม่ต้องไปอนุโลมเดี๋ยวเสียค่ารักษาพยาบาลไป รบกวนคุณหมอแกบอกว่าขออนุโลมหน่อยขอสองก้อนหน่อยพวกนี้ถ้าเรามีพรบปั๊บเนี่ยเราใช้สิทธิพรบได้เต็มที่ ไม่ใช่ว่ารถล้มมาปั๊บไม่มีพรบยาแก้ปวดยาพารา ถ้าเขารู้ว่ามีพรบปั๊บเนี่ยยาดีๆจะไหลมาหาผู้ประสบภัยนะฮะ คือไม่ใช่ ผมว่าอย่างเงี้ยครับมันก็จริงๆใช่ไหมครับเราก็รู้อยู่แล้ว ถ้าลงมาปั๊บไม่มีพรบไม่ได้เงินเนี่ยแค่สองก้อนเนี่ยน้อยก็ยาพาราแก้ปวดยาแก้อักเสบพวกนี้นะถ้ามีพรบอาจจะเป็นยาของฝรั่งนิดๆหน่อยๆเข้ามาเงี้ยทำให้เราหายเร็วขึ้น พวกนี้แหละครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คืออยากให้การจัดงานวันนี้นะฮะเป็นไปราบรื่น ก็ขอให้ทุกท่านอาจจะโชคดีนะได้รับรางวัลจากทางบริษัทแล้วก็ทางหน่วยงานเยอะๆนะครับต่อไปนะครับครับ